ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับวันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าหลังจากที่เราเก็บนางพญามาแล้วเนี่ยต่อตัวผู้หรือว่านางพญามาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้เขารอดนะครับ เราจะทำยังไงให้เขารอดคือ เราจะใช้อะไรในการเลี้ยงเขาทำยังไงให้เขารอดนะครับ สำคัญที่สุดก็คือน้ำหวานผมให้น้ำหวานตัวเนี้ยสำคัญมากที่เราจะให้เขานะครับ ก็คือ เราไม่สามารถที่จะให้เป็นน้ำผึ้งโดยตรงได้นะครับโดยที่ไม่ผ่านการผสมนะครับไม่ได้การผสมนะครับผมก็น้ำผึ้งผสมกับน้ำต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับไม่ใช่น้ำที่ปนเปื้อนคลอรีนน้ำที่เราดื่มทั่วไปอาจจะมีส่วนผสมของโคลีนน้ำประปาทั่วไปเนี่ยเราใช้ไม่ได้ผมจะใช้เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำห้วย ไปตักมาจากในลำน้ำห้วยนะครับ ก็คือให้มันสะอาดที่สุดครับผม เดี๋ยวผมไปให้ดูครับผมว่า เวลาเขาหิวแล้วเขาจะขึ้นมากินยังไงเราใช้อุปกรณ์อะไรในการป้อนเขานะครับ ไปดูครับผม ครับผมสำหรับไซลิงนะครับเราจะตัดตรงส่วนตรงนี้ออกนะครับ เราจะตัดตรงส่วนตรงนี้ออกนะครับ ให้รูประมาณนี้นะครับ กล้องมันไม่ซูมนี่ครับ เห็นไหมครับ ให้รูประมาณนี้ หรือว่าจะใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่งก็ได้ครับโอ้ย นี่นะครับ รูประมาณนี้ แล้วก็ เราจะใช้หนังยางนะครับหนังยางมัดประมาณนี้นะครับประมาณสัก2 เซน ตรงนี้ มัดเพื่อให้เป็นปมนะครับนี่ให้เป็นปมตรงนี้ นี่นะครับ แล้วเวลาดูดน้ำหวานก็ดูดเข้าไปเลยประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเสียบลงไปประมาณนี้ทำรูให้พอๆกับไซลิงนะครับ ทำรูให้พอๆกับไซลิงไอ้ที่เราเอาหนังยางมัดไว้ตรงเนี้ยเพื่อที่ให้เป็นปมไม่ให้ล็อกไว้นะครับไม่ให้ลงไปลึกเกิน นี่ครับนี่ต่อมันก็จะมากินนะครับนี่ พอเขาหิวเขาก็จะมากิน เวลาถอดออกนะครับ เวลาถอดออกเนี่ยใช้สำลีปิดไว้ปิดรูไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวต่อจะออก ครับผมก็ปิดรูไว้ นี่ ต้องปิดไว้นะครับ กำลังกินเลยนะครับนี่ พอเขาหิวเขาจะตัวไหนหิวตัวก็จะมากินนะครับ ตรงนู้นก็เหมือนกันนี่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการผสม <coughs> น้ำหวานนะครับผมผสมน้ำหวาน ให้กับตัวต่อนะครับหลังจากที่เราเก็บมาแล้วเนาะอันนี้จะเป็นน้ำผึ้งนะครับผมอันนี้น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งป่า 100% เพราะว่าอันนี้เป็นของผมที่หาเองนะครับหาเก็บไว้ของปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เก็บไปค่อนข้างเยอะเพราะว่า กลัวมันจะเปลือง ขวดที่ผมใช้เนี่ยผสมต่อครั้งเนี่ยเพราะผมไม่มันเพาะไม่เยอะเนาะ ก็เพาะประมาณ50ตัว1วันก็ประมาณ120ซีซีนี่พอครับผม1วันประมาณอันนี้ขวด120ซีซีนะครับ ก็น้ำผึ้ง นะครับ น้ำผึ้ง เทลงไปเลยครับเดี๋ยวดูนะครับปริมาณขนาด น้ำผึ้งแท้จะต้องเหนียวเหนียวแล้วก็หนืดแบบนี้นะครับ ครับ ใส่น้ำผึ้งไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือน้ำนะครับ น้ำ ผมจะใช้เป็นน้ำห้วยนะครับเป็นน้ำที่บริสุทธิ์น้ำที่ไม่ผ่านการ ทำกรรมวิธีอะไรต่างๆนะครับ ก็จะใช้เป็นน้ำห้วยน้ำบริสุทธิ์ครับผม เทลงไป ประมาณนี้นะครับจะสังเกตไหมครับว่าน้ำผึ้งแท้ เวลาผสมกับน้ำแล้วมันจะไม่ละลายนะครับนี่มันจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ นี่นะครับสังเกตง่ายๆน้ำผึ้งปลอมถ้าเทโดนน้ำเมื่อไหร่มันก็จะละลายทันทีนะครับจะไม่เป็นแบบนี้ จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็ เดี๋ยวจะคนนะครับผมไม่งั้นมันเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ขนาดคนนะครับนี่ ยังจับตัวเป็นก้อนอยู่เลยนะครับนี่ต้องคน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 ให้เข้ากันนะครับ นี่ให้จนน้ำเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองนะครับ นี่หลายๆคนที่ถามผมมาเยอะเหลือเกินว่าน้ำสีเหลืองๆคือน้ำอะไร คือน้ำผึ้งผสมกับ น้ำบริสุทธิ์นะครับ น้ำที่ผ่านการผสมกับคลอรีนอะไรพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมทำให้ต่อตายนะครับ อันนี้ยังไม่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวใส่อีกนิดนึง ใส่เยอะเกินก็ไม่ได้นะครับ น้ำผึ้งเนี่ยเราจะให้เขากินแบบโดดๆแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่แบบนี้ ไม่ได้ต้องผ่านการผสมก่อนนะครับ นี่นะครับนี่จับตัวเป็นก้อนอยู่เลยครับน้ำผึ้ง นี่นะครับ สำหรับไซลิงก็ผมก็บอกแล้วว่าทำยังไงนะครับนี่ได้แล้ว โอเคประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเราจะให้ยังไงนะครับผม มีวิธีการอยู่นะครับ ตามครับ นี่นะครับเราจะมี syringe standby ไว้หนึ่งอันนะครับผมหนึ่งอันสำหรับตัวนี้เราจริงๆแล้วผมอยากให้ผสมไว้วันต่อวันนะครับ จะไม่ผสมทิ้งไว้ถ้าเกิดว่ามันเหลือหรือว่าอะไรก็เก็บไว้ได้อยู่แต่ว่าเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับอยู่ได้ประมาณ3วัน ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปให้กันน้ำหวานกันครับ เราจะไปดูด syringe จากขวดโดยตรงนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้เสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ syringe นะครับผม syringe เราต้องล้างทุกครั้งนะครับ ล้างทุกวันไม่ใช่ล้างทุกครั้งเนี่ย syringe ตัวเนี้ยเราต้องล้างทุกวันนะครับ พอตอนเย็นเราก็ล้างไว้นะครับตอนเช้าเราให้อาหารเขาต่อ เดี๋ยวไปดูการให้อาหารครับผม นี่นะครับอย่างของผม เฉพาะต่อนางพญามันจะมีอยู่4 syringe อยู่4อัน เราต้องเตรียม standby ไว้1อันนะครับผมตัวนี้ นี่จะง่ายกว่านะครับ เราเตรียม standby ไว้1อัน ดูดขึ้นมาเลยครับ ดูดขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ พอเราจะเปลี่ยน แล้วก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ตัวนี้เสียบไปแทนแบบนี้นะครับนี่ อีกอันนึงเราก็ดูดตัวนี้ มา แล้วก็เสียบตัวนี้ไปแทนนี่นะครับ ทำแบบนี้จนครบครับผม แบบนี้ แบบนี้จนครบ ต้องรีบใส่นะครับเดี๋ยวไม่ได้มันจะออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะกินไหม ติดตามนะครับ นี่นะครับมากินแล้วนะครับเริ่มทยอยมากินแล้ว นี่นะครับ จะเริ่มทยอยมากินแล้วนะครับ อย่าตื่นอย่าตื่นอย่าตื่นกิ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 น โอเค ได้กลิ่นน้ำหอมตัวผมด้วยนะครับ ครับผมก็ขั้นตอนการให้อาหารให้น้ำหวานของ ต่อที่เอามาเพาะนะมาเลี้ยงครับประมาณนี้อันนี้ก็รอให้ครบวันแล้วก็ จะเริ่มผสมเลยนะครับ อันนี้เป็นต่อตัวผู้ นี่ครับ ก็ฝากคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังไงก็ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ Facebook Thanaphol jaipanya นะครับผม หลายๆคนก็จะมีเฟซผมอยู่นะครับ ก็ให้อาหารแบบนี้ คือต้องหมั่นดูนะผมหมั่นดูว่าถ้าน้ำมันหมดเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้ทุกครั้งนะครับ วันหนึ่งนี่ก็หลาย syringe อยู่นะครับ นี่ผมให้ syringe ละ10 ซีซีนะผม โอเคฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงาน จริงๆแล้วไม่มีใครให้นะครับ สูตรแบบนี้ ก็ถึงระยะเวลาหนึ่งที่ผมอาจจะต้องถอนตัวออกจาก วงการต่อ ก็จะเผยสูตรแล้วก็วิธีการอะไรต่างๆให้ FC แล้วก็คุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับผม อันนี้ถือว่า ไม่มีที่ไหนนะครับที่เขาให้กันฟรีๆแบบนี้ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม เดี๋ยววันผสมพันธุ์เดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ